มาชมคู่ต่อไปคู่สุดท้ายครับในรอบแรกครับ เป็น เทศบาลสองบัวใหญ่ครับ กับ VISA Academy ครับ อันนี้นี่แยกกันเป็นที่หนึ่งในสายแล้วครับอ่าต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับตรงนี้ สองทีมนี้นี่ชนะมาแล้วทั้งคู่ครับ ฉะนั้นนี่แยกกันเป็นที่หนึ่งในสายครับ Thank you ลูกโอเคครับ ขอบคุณครับ
แต่ครับมีผมตกรอบไปแล้ว
เนี่ย เนี่ย
ต่อไปเป็นคนไทย
ใครจะ
หวานเจี๊ยบแจ๊คเดี๋ยวเอาใจหวานเจี๊ยบ
<laughs> อ่าที่ไม้หวานหรือปักธงชัยหวานครับ
บอกแล้วว่า
<laughs>
อันนี้ก็ที่แข่งนะครับทีมที่หนึ่งเข้ารอบเนาะทีมที่หนึ่งในสายประมาณมิซ่า เทศบาลสอง ทำเวลาแบบเนียนๆครับ ขณะนี้มีโทรศัพท์น่าจะเป็นของใคร คนชื่อ ที่รักคะคืนนี้เจอกันเมียอยู่ไหมคะอ้าวโทรศัพท์ใครครับรับด้วยนะครับ อันนี้ก็คนสุดท้ายครับ ที่รักครับวันนี้เมียอยู่บ้านไหมคะเจอกันที่เดิมค่ะเอ้าก็ขอที่สอง อันนี้โทรศัพท์ยี่ห้อ เล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เล็กมีเล็กมี
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตัวครับ
อยู่ในห้องน้ำนะครับ
ถามเจ้าของถามเจ้าของโทรศัพท์ก่อน
ครับผม จะมาทำไหม
เขาอยากได้โทรศัพท์คืนไหม
ไม่อย่างนี้ตายเลยสิ น่าจะเป็นของคุณป้านะครับของแพ้ของเราเล่นนะครับน่าจะเป็นของคุณป้าแล้วก็หน้าจอเป็นคุณแม่ค้านะครับ เด็กมีครับ แม่ค้าครับคุณแม่ค้าไปดูโทรศัพท์นะครับที่กองรายการนะครับ นะครับอ่าโอเคครับ ไปดูโทรศัพท์นะครับรับไปเลย ตอนนี้เราก็ได้รอบแปดทีมนะครับเข้าไปแล้วนะครับ สามสายเออสองสายนะครับ ก็คือสาย A กับสาย B นะครับ เราดูสาย C กับสาย B นะครับ เราไปหน้าจะไปเจอ เอส ที บอยครับปักธงชัยจะไปเจอพิมายอะคาเดมี่ครับ บัวใหญ่ก็จะ รอดูที่สองของสายนี้นะครับ แล้วก็เมืองหน้าก็จะไปดูที่ที่ของสายนี้นะครับ อ่า ใครชนะก็คู่นี้ก็จะไปเจอเมืองหน้านะครับ ไปแพ้ก็ไปเจอบัวใหญ่ โอ้ คุณสลามีใช้บริการทุกอย่างเลยใช้โทรศัพท์ด้วย ใจอยู่อยู่ที่สิบปีแต่ ร่างกายอยู่ที่สิบปีแต่หัวใจอยู่ที่สิบแปดปี ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับที่สนามแห่งนี้ครับเป็นการแข่งขันนะครับวันที่สองของพิมายอะคาเดมี่คัพนะครับเป็นรุ่นยูสิบสองนะครับ เราจะพบกับสิบหกทีมชั้นนำนะครับของอะคาเดมี่นะครับเมืองโคราชนะครับ อ่าพอเริ่มมา สนใจครับโค้ชที่ขอได้ใจแล้วครับ ขอสี่แปดห้าเก้านครราชสีมา ขอนแก่น ที่ที่ไหนที่เขียวโอเคครับ ไปที่รถของท่านนะครับก็ขึ้นมา ขอบคุณทีมงานเซซา ฟุตบอลครั้งนี้ครับวันนี้ร่วมสนุกกันนะครับ ก็เป็นธรรมดาครับชนะบ้างแพ้บ้างเป็นเรื่องของฟุตบอลเด็กนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ วันนี้แพ้วันนี้อาจจะได้ว่าโทฟี่ก็ได้นะใครไม่รู้ อ่า พิมายอะคาเดมี่ยินดีต้อนรับซอฟวาง ครับที่นี้จะมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับผู้จัดแต่เพียงผู้เดียว ไม่ได้ไม่ได้นะผู้จัดแต่เพียงผู้เดียว นี่ต้องรับซอฟวาง ครับที่สปอนเซอร์งานต่อไปครับผม
ต่อให้เล่นต่อเล่นต่อ เล่นบอลจะเตะขาหลังไม่ได้เล่นบอล
เรายังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับ ทีนี้ก็ มาแบบเงียบๆครับ นี่เล่นเก่งแน่แล้วคนนี้เรายังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับ
เหลืองเล่นเหลืองเล่น ให้เล่นต่อให้เล่นต่อ เล่นบอลจะพักจะพักเล่นบอลต่อเหลืองเล่นเหลืองเล่น
ทีนี้ก็ มาแบบเงียบๆครับ นี่เล่นเก่งแน่แล้วคนนี้
ให้เล่นต่อให้เล่นต่อ เล่นบอลจะพักจะพักเล่นบอลต่อ
เรา
เตะคู่แรกเลยนะครับ ต่อจากคู่นี้เลยครับในรอบแปดทีมครับสำหรับลำปลายมาศครับ พบกับ เอฟ พี Boy ครับ เป็นคู่แรกเลยครับในรอบแปดทีมครับ
อ่ะใครโทรศัพท์ไปหานะครับติดต่อรับที่กองบัญชาการนะครับ โยนี่ครับมีข้ออะไร อ่านี่ก็เป็น ปล่อยใส่แว่นใส่แว่นโอ้ขอบคุณที่มาอยู่ โอเคครับ ถึงภาพเรื่องเรียน สำหรับรอบแปดทีม
วีซ่าสอง วีซ่าสองศูนย์เลย มีโอกาส แข่งเอกกับไอ้กล้องเนี่ย ลำปลายมาศเอฟบีบอย ได้ละได้ละ รัวได้ละมันอาพาธมาเห็นมาเลยมันอาพาธ ที่ตรงนี้ บัวใหญ่ครับ เทศบาลสอง เทศบาลสองมา มันอาพาธพาธเนี่ย ที่เพื่อประกอบ
ใครโทรศัพท์ลืมโทรศัพท์เนี่ยข้อความก็ยังไงเลย หาไม่รับอีกแล้ว แจ้งเลยจานพันหน่อย มาดูเกมกันต่อครับวันนี้เดี๋ยวขาว วีซ่าคานี่จากสนามแปดสิบพรรษา เมืองนครราชสีมาครับ สีนันเดอร์ นี่มาร่วมกิจกรรม แบบสีไว้ จากอำเภอแรกของ เมืองโคราชครับที่มีสามจังหวัดนะในเรืออำเภอนึงมันคือบัวใหญ่ โอ้โหลูกนี้ เซฟ จบคู่นี้ครับ เราก็จะได้ รอบแปดทีมนะครับเตรียมตัวเลยนะครับลำไปมาศอะคาเดมี่ครับจากอำเภอปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับพบกับ เอส พี Boy เอส ซี นะครับ จากหัวทะเลนะครับอำเภอเมืองนครราชสีมา ขอบคุณทั้งสองทีมครับที่วันนี้มาร่วมสนุกกันครับ สำหรับทีมไหนที่เดินทางกลับก็เดินทางกลับไปต่อไปครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับมาร่วมกิจกรรมมาร่วมรายการที่นายที่ทำด้วยกัน นะครับ
โอ้โหโปรแกรมจบแบบนี้มีโอกาสรอบสองนี่บัวใหญ่ตามที่แบบที่พี่ใหม่เลยครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เอ้ยกลับไปเตะที่บัวใหญ่เอาผลมาส่งที่ใหม่ดีกว่าไหม
ใช่ ไม่แน่ครับไม่แน่ยังยังไม่ต่อลูกมีไม่แน่ครับไม่แน่
เออ
รอบแข่งในการดูทุกทีครับจะได้ทีเจไม่เข้ารอบผมก็
เออ
อยู่สายแข็งไปครับอยู่สายแข็งไป
โอ้โหเยี่ยมมากเลยเห็นรายชื่อทีมที่ดูโอ้โห
สวัสดี
ประสบการณ์จริงๆครับแหมรายการนี้แล้วครับ
ใช่ครับเราเป็นผู้ให้ครับ หลังจากที่เราเคยได้รับโอกาสตอนที่เราเป็น วัยรุ่น
ใช่ครับ
นะครับเราก็กลับมาให้โอกาสเด็กๆนะครับ
ต้องบอกว่าทุกคนทุกท่านครับที่ ร่วมด้วยช่วยกันครับเราจะไป
ใช่ครับ เสียดายครับสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่น่าแพ้กับธงชัยและบอลสมบัติมาบอก
ที่
พอออกมาชุดสีครับโดนไปสี่ลูกเอง
เออ เอ้าไอ้พอพอนัดสุดท้ายผมก็จะโทรบอกให้อานนท์มาอยู่
ไม่ใช่ครับเสียเวลาเสียเวลา เพราะสายรู้เลยว่าเออไม่ได้ว่ากัน
แน่นเปี้ยครับวันนี้
โอ้ แต่ว่าแต่ว่าแต่คุณชัยไม่ได้แชมป์เลยครับ
โอ้สุดยอดครับ
ไปโดนของแสลงเลยครับ ทีมทีมที่จะตกรอบอยู่แล้วแต่
ใช่ ไม่มีใครเชื่อเลย
ไม่มีใครเชื่อ ลูกบอลลูกคมครับมีลมอยู่ข้างใน มี พี่แจ็คลองสังเกตดูนะครับรายการไหนที่อาจารย์ต้องไปตัดสินครับปักธงชัยจะเป็นคนที่
ของแสลง
พี่ พี่หาแจ็คหนูชวนได้มา จะได้ไม่รู้
เออ
ตอบด้วยภาพด้วย
เออ
ถ่ายรูปด้วย ดูพี่ผมดูพี่ผม
เตะลูกจากมานี้มาโอ้โห ตามแค่สองลูกอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้าไม่อยากเจอกันเองต้องยิงให้ได้ครับอย่างน้อยสองลูกก่อนครับ เออเพื่อไปจับฉลากเขานะครับ ตัวใหญ่ครับเทศบาลสองนะครับกับวีซ่าอาร์ดีวีซ่าโอ้โหวีซ่านี่ ถ้าไม่ดูโลโก้ชื่อทีมชุดที่เปลี่ยนไปแล้วเจ้าผู้รายการนะครับ ทีมกันถุงกันถังเนาะ
ใช่ครับ
อิจฉาเขาเนาะ
พีเจแต่สามปีแล้วยังไม่เปลี่ยนเรื่อง
โอ้ จะครบสองปีแล้วใช่ไหม ถามถามหาใครช่วยหน่อยก็ไม่มีอะ
ไปรายการนี้ก็ไลฟ์ฟรีเนาะ
โอ้ ทำงานดี
เอามาฟรีเพื่อเด็ก
เออสุดยอดนะ
ไปครับไป
มาครับวีซ่า โอ้โห
ไหมผู้มอสอที่เป็น มีการที่บ้านเขาจะไม่เข้าบ้านแล้ว
เมื่อเช้าเมื่อเช้านี่เรียนมาอยู่แล้วบอกมีงานจันทร์ถึงศุกร์ยิ่งดีไม่ต้องเข้าร้านเลย
ถูกต้องครับ อันนี้ก็พูดถึงทุกนะครับพูดถึงทุก
เหมือนเหมือนเขาหวังดีแต่มันไม่ใช่
ครับ เป็นเหตุให้ที่พงศรามไม่สามารถมีครอบครัวได้
บอลยาวยาวของวีซ่าวีซ่า
บอก
ป่าแล้ววีซ่าจะเอาอีกโอ้โหเนี่ยสาวเก่งเทศบาลสองครับ แต่การที่บอกว่าจัดไปครับ จัดไปครับเอาอยู่แต่ แกบอกแล้วถ้าไม่ผ่านรอบแรกเดินทางกลับบ้านเดินตัวเองนะ แต่ตอนนี้เข้าแล้วหนึ่งเข้าสองเข้าหนึ่ง เข้าโอ้โหเอ้าหัวชนหัวครับ เออ โอ้โห
อ่า รอแบบนี้ครับรบกวนรับไปมากไปเช็คเอกสารสักรอบนึงครับ
ครับผม
ผู้จัดการทีมนะครับรวมเอสซีบอยครับมาประชาชนเด็กมาครับ
ครับ
เราจะมีข้อสงสัยกันนะครับเนาะรอแบบนี้ได้เชิญเลยนะครับผู้จัดการทีมไปมากครับเอาเป็นโปร่งใสชัดเจนครับรายการนี้
ได้ ครับ เชิญครับเชิญครับตรวจหลักฐานเลยครับเราไปมากครับเอฟพีบอยครับ
อ่าไปเลยครับลงจากที่โต๊ะเลยแต่ ไม่ยากไม่ยาก
นอกจากทีมเราตรวจหลักฐานใหม่หมดเลยนะตรวจสัญญาใหม่และสัญลักษณ์ใหม่หมดเลยนะ
ใช่ครับ เราจะแปลว่า
เดี๋ยวมันมีดราม่าอีกนะจ๊ะเนาะ
ใช่ครับ
ดราม่ายิ่งเยอะอยู่มาก
ใช่ครับเอาไปชัวร์เลย
เอาไปช่วยให้มันจบครับ ต้องบอกว่าเอาเอาง่ายๆเลยใครจะประท้วงอะไรนี่ประท้วงก่อนที่แข่งเลยดีกว่าครับอ่า
ใช่ครับใช่ เพราะว่าเราไม่สุดด้วยไม่ออกภาพที่สวยงาม
ใช่ครับ ใช่ครับใครจะประท้วงก็สงสัยว่าเด็กคนนี้เกิดมาสอนที่จริงไหมนี่เดินมาเลยครับตรวจบัตรประชาชนกันเต็มๆต่อหน้าเลยครับ
แต่ว่าที่ดูนี่โอ้ ไม่มีสักทีนะครับแต่ว่าให้สักทีเหรอ
ใช่ครับ
อ่าดูแลดีของเรา เน้นดีแล้วมองหน้าก็รู้ว่า
ใช่ครับ
ถ่ายกันมาแต่ทุกที่นะครับ โดยเฉพาะโค้ชเห็นหน้ากันแล้วรู้เลย
ใช่ครับ
รู้เลย
รู้อยู่แล้วครับ
ปั๊มใหม่กันนั่นเองครับปั๊มใหม่กันอ่าเห็นหน้าเห็นตากันแล้ว
ใช่ครับ
บอกชื่อเองที่ถูกก็แย่แล้ว เห็นชื่อแล้วก็บอกชื่อเลยไม่ต้องถามก็ดูก็ได้แต่จำชื่อเองได้ถือว่าชัดเจนแล้ว
ดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้จัดการทุกทีเลยครับที่ร่วมมือร่วมใจกันเพื่อวงการฟุตบอลเด็กนะ ตอนนี้มากก็วุ่นวาย เป็นมาหลายสนามแล้วเนาะ
ว่าที่นี่มันหน้ามันจิ้มเลย
จบจากคู่นี้จะเป็นรอบสี่ทีมครับไม่มีโอกาสให้สำหรับผู้ที่ ไม่ชนะแล้วครับ ทีหลังก็ไปเรียกที่ได้หาการฟ้า ศึกประมูลทีม มันยอมเดินสายประชาชน เอาครับพี่แจ๊คไปบอกเขาเลยมีการมาโทรศัพท์เลยครับ โอ้คุณคุณนะครับนี่ นั่นเลยครับผมว่า ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มาดูเนี่ยโทรศัพท์ใครเนี่ยคุณเนี่ย โทรศัพท์ใครเนาะ โอ้ย แม่ทางนั้น ครับ โอ้ยกำลังหาอยู่กับลูกชาย งานต่อ อ่าโอเคครับทีนี้กับคุณยายด้วยนะครับเป็นโทรศัพท์แล้วนะครับ กำลังเชียร์หลานคืนเลย อุ้ยอืม นะครับไปที่นะครับแล้วผมติดต่อนักภาคบน มาภาค บิ๊กดำบิ๊กดำนะครับผู้แข่งตำนาน ดำดำ หัวลงชื่อไว้แล้วนะหัววันที่สามแปดปี ลงชื่อไปแล้ว เราจะได้สร้างมาตรฐานไปนะครับนี่ผมก็ได้รับเกียรติจากผู้ตัดสินนะครับ แบบสมาคมมาขอให้แล้วนะครับผมว่าค่าตัวไม่เอาด้วย แต่ว่าให้ผมพาไปเที่ยวหมอนวด แพ้ก็ของนี้ หมอนวดโบราณเลยครับมองเราหน่ะ ตุดเป็นคู่ให้ยังไม่ได้สักลูกครับ หาไม่ได้สักลูกนะครับเวลาก็ อ่า นักกีฬาพักกลางสนามครับ แล้วก็เป็น หมูย่างในรอบแปดทีมครับคู่แรกครับเราไปมาก คาเดมี่เอสทีบอยเอฟซีนะครับผู้ที่สองครับปักธงชัยศรีนรงค์ครับผู้มาคาเดมี่ครับผู้ที่สามครับบัวใหญ่อะคาเดมี่พบโรงเรียนเทศบาลสองบัว